สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น <laughs> ดีมากค่ะ น้องๆเล่นกันดีมาก แล้วก็ USA ดีมาก มันเป็นอะไรที่แบบเขาอันดับโลกอ่ะ เรารู้สึกดีมากเลยอ่ะ หนูรู้สึกดีมากๆที่ได้ fight กับเขาอ่ะ หนูรู้สึกแบบ wonderful มากวันเนี้ย
อ่าค่ะ
จริงๆ
มองทัวร์นาเมนต์นี้แมตช์นี้อะไรไม่ใช่ค่ะ
ทั้ง week นี้อ๋อฮะ
สนามนี้ใช่ค่ะ
รวมแล้วคือดีมาก เราทำ target ได้ดีมาก แล้วก็คือเราเตรียมเราทำการบ้านได้ดี ต้องขอบคุณทีมสตาฟโค้ชค่ะ เราทำการบ้านได้ดีมาก เพราะว่าเราเหมือนกับพยายามที่จะสู้ต่อสู้แต่ละทีมในแต่ละแมตช์แตกต่างกัน ทุกคนอาจจะมองว่ามันเหมือนกันแต่หนูบอกว่ามันแตกต่างกันมาก เพราะว่าเราจะเรียกว่าการ faster เล่นเร็วขึ้นเรื่อยๆเล่นเร็วขึ้นเรื่อยๆทำยังไงก็ได้ทำลายเกมบล็อกเขาให้มากที่สุด แล้วก็เกมรุกเขาให้มากที่สุดค่ะ
กับสนามต่อไปสนามที่3เรามีเวลาปรับ
มัน full team แน่ๆ มันกลับมา full team แล้วทุกคนอยากเห็นอะไรมันก็จะได้เห็นแน่ๆ เพราะว่าหนึ่งเราได้พัก1 อาทิตย์ด้วยค่ะ แล้วเราได้กลับไปฝึกซ้อมที่ประเทศไทยด้วย อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่าเตรียมตัวได้เลยค่ะ เตรียมกรี๊ดอีกแน่นอนค่ะ
ก็เป็นเกมที่ดีนะครับ เกมที่เราได้เรียนรู้นะครับหลาย ๆ อย่างจากเกมนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงอเมริกานะครับ เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากนะครับ ต้องยอมรับพอเขาเปลี่ยน 3 ผู้เล่นหลักลงมาเนี่ยทำให้ระบบการรับของเขาเนี่ยดีขึ้นเยอะ แล้วก็เรื่องของการเสิร์ฟเพื่อทำลายเกมรุกเราเนี่ย ประสบความสำเร็จนะครับ เราเล่นกับเขาค่อนข้างยากเพราะบล็อกใหญ่มากนะครับ แต่ต้องชื่นชมเด็กเรานะครับ มีการเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการเล่นที่จะเล่นกับทีมที่สูงใหญ่เนี่ย วันนี้ได้ลองทำแล้วก็บางลูกประสบความสำเร็จนะครับ ก็มีส่วนหนึ่งที่ต้องกลับไปแก้ไขเพื่อจะพัฒนาต่อให้ไปสู่สนามสามนะครับ ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆนะครับที่ส่งแรงใจเชียร์พวกเราทางบ้าน แล้วต้องขอบคุณนะครับ วันนี้ในสนามนะครับที่ส่งแรงเชียร์เสียงเชียร์ให้กับพวกเรานะครับ พวกเราได้มีกำลังใจต่อสู้กับทีมอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ถึงจะแพ้แต่ผมว่านักกีฬาของเราทำดีที่สุดแล้วครับผม
โค้ชมองภาพรวมสนามนี้ยังไงคะกับผลงานแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับทีมไทย
ก็จริงๆมันเป็นภาวะวิกฤตนะครับ โดยสภาพจริงเราต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างแก้ปัญหาได้ยากนะครับ แต่เราก็เป้าหมายเล็กๆ เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่าเราต้องดีกว่านี้นะครับ ในสนามหน้าให้ได้ ไม่งั้นเราจะลำบากในเรื่องของการเล่นกับทีมต่างๆ ในโลกครับผม